สวัสดีครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่มาอัปเดตรถให้เบิ่ง หลังจาก EP ที่แล้วมาเราก็ได้มาเปลี่ยนขาบังโคลนใหม่ แล้วก็ติดตั้งจานลากนะครับ เนี่ย เปลี่ยนบังโคลนเปลี่ยนขาบังโคลนใหม่ครับ นี่ครับ เพิ่นก็ใส่บังฝุ่นของบริษัทเพิ่นเลยนะครับ SPCFC เนี่ยนี่ครับ กำลังเจาะติดตั้งครับ แล้วก็ใส่ roll bar ทีหลังครับ หลังจากนั้นเราก็สิได้ลองทดสอบขับเบิ่งนะครับ ว่าเป็นจั่งใดหลังจากที่เราอัพเฟืองท้ายใหม่พร้อม ลงไปคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มันก็จะ บ่แรงเท่าเกียร์ธรรมดาเวลาเราออกตัวออกหยังครับ เราก็จะได้ทดสอบลองขับเบิ่ง ว่าเป็นจั่งใดแล้วก็จะได้เก็บรายละเอียดเพิ่มเติม รอส่งรถลูกค้านะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ฝากติดตามไว้แน่เด้อครับ สวัสดีครับ